ตอนที่ 83 ชื่อตอนว่าผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าเซียวเฮยอาจจะแข็งแกร่ง แต่มันก็เป็นเพียงแค่สัตว์วิญญาณระดับต่ำ ค้างคาวผีเหงาเลือด เป็นสัตว์วิญญาณระดับกลางที่มีความแข็งแกร่งกว่าเซียวเฮย และเซียวเฮยก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันเลยแม้แต่น้อย ค้างคาวผีเงาเลือด สยายปีกทั้งคู่ของมันออก และพุ่งตรงไปหาเซียวเฮย มีกรงเล็บขนาดใหญ่สองกรงเล็บบนปีกของมัน และแต่ละกรงเล็บก็มีขนาดใหญ่และคมเป็นอย่างมาก เมื่อมองดูก็เหมือนกับมีแสงเย็นที่เปล่งประกายออกมาจากกรงเล็บยักษ์ทั้งสองนั้น เซียวเฮยรู้สึกขนลุก เซียวเฮยทำได้เพียงแค่หลีกเลี่ยงการโจมตีของมัน โชคดีที่ความเร็วของเซียวเฮยนั้นไม่ช้า และในที่สุดมันก็หลีกหนีการโจมตีด้วยความเร็วที่แข็งแกร่งทั้งหมด แต่เพียงแค่เซียวเฮยเพิ่งจะทำให้ร่างกายของมันยืนอย่างมั่นคงได้ ค้างคาวผีเงาเลือดก็พลันกรีดร้องเสียงแหลม และกระพือปีกของมันอย่างถี่ๆ จากนั้นก็มีกระแสลมพัดออกมาจากด้านหลังของเซียวเฮย ลมกระหายเลือด เสียงแหลมและรุนแรงนั้นออกมาจากปากของค้างคาวผีเงาดูดเลือด และลมที่รุนแรงนั้นก็มาพร้อมกับเสียงนี้ นี่มันความสามารถพิเศษงั้นหรือ เซียวเฮยต้องการแค่หลบเลี่ยงฉากนี้ แต่ก่อนที่มันจะหลบเลี่ยงได้ มันก็ถูกลมพัดไปเสียก่อน เซียวเฮย ระวัง เมื่อหลินเฟิงเห็นเหตุการณ์นี้ เขาก็อดเป็นห่วงขึ้นมาไม่ได้ และเขาก็วิ่งออกไปเพื่อจะช่วย แต่ก็โดนวอหยูพลันหยุดเอาไว้เสียก่อน ตอนนี้แกยังมีเวลาที่จะเป็นห่วงเจ้าหมาดำตัวนั้นงั้นหรือ วอหยูพลันหัวเราะออกมา หลบไป อย่ามาขวางฉัน หลินเฟิงพลันโมโห และต่อยไปที่วอหยู ฮ่าฮ่า ทักษะกระจอก วอหยูมองไปยังกำปั้นที่ดูนุ่มนวลของหลินเฟิง โดยที่เขาไม่แม้แต่จะหลบด้วยซ้ำ และจับมือของหลินเฟิงเอาไว้ ส่วนอีกฟากฝั่งหนึ่ง เสี่ยวเฮยถูกลมพัดออกไปอย่างรุนแรง ค้างคาวผีกระหายเลือดก็พุ่งตรงเข้าไปเพื่อจะฆ่าเสี่ยวเฮย ทันใดนั้นก็มีเข็มพิษสีม่วงเข้มปรากฏขึ้นมา และถูกยิงตรงไปที่ค้างคาวผีเงาเลือด เดิมทีค้างคาวผีเงาเลือดนั้น บินด้วยความเร็วสูง และมันทำไม่ยากที่จะหมุนตัวกลับ และหลบหนีจากการต่อยของผึ้งเพชฌฆาต ล่าสุดมันก็เห็นเข็มพิษพุ่งยิงตรงไปที่ต้นไม้เล็กๆรอบตัว และในวินาทีถัดมา ต้นไม้เล็กๆเหล่านั้นก็แยกออกจากกัน และเหี่ยวเฉาลงในทันที ในเวลาเดียวกัน เสี่ยวเฮยก็ได้พักชั่วครู่ และมันก็ได้หย่อนตัวลงบนพื้นอย่างปลอดภัย เสี่ยวเฮยกับผึ้งเพชฌฆาตมองไปยังค้างคาวผีเงาเลือดที่ชะลอตัวอยู่ ไปให้พ้น พอหวอหยูคว้าหมัดของหลินเฟิงเอาไว้ได้ ทันใดนั้นหลินเฟิงก็ไม่รู้ว่าความแข็งแกร่งของเขามาจากไหน แต่เขาก็สลัดมือออกมาจากมือของหวอหยูในทันที จากนั้นก็มีแสงสีดำบนกำปั้นของหลินเฟิง และก็มีเส้นลึกลับปรากฏขึ้น ซึ่งมันดูเหมือนกับรอยแตก มองจากด้านนอกจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าภายในมีสายธารแมกมาที่กำลังเปล่งความร้อนออกมา คราวนี้วอหยูซึ่งอยู่ใกล้กับหลินเฟิงก็ถึงกับตกตะลึงกับสถานการณ์ของหลินเฟิง แต่วอหยูก็ไม่ได้หยุดหลินเฟิง หากแต่มองดูหลินเฟิงด้วยความสนใจ แต่พอความร้อนของหลินเฟิงเพิ่มมากขึ้น วอหยูก็เริ่มขมวดคิ้วเล็กน้อย ซึ่งดูเหมือนกับว่าเกินความคาดหมายของเขาเล็กน้อย หมัดเพลิง หลินเฟิงพันตะโกนออกไป การเปลี่ยนแปลงของหลินเฟิงนั้น ทั้งการระเบิด ความเร็ว เกิดขึ้นอย่างทันทีทันใด และมันก็ดูน่าทึ่งเป็นอย่างมาก วอหยูไม่สามารถตอบสนองได้ทัน จึงถูกหมัดของหลินเฟิงกระแทกไปที่หน้าอก ปัง วอหยูโดนหมัดของหลินเฟิงจนปลิวออกไปพร้อมกับเสียงเบาๆ และในเวลาเดียวกัน หน้าอกของวอหยูก็พวยพุ่งไปด้วยควันสีฟ้า และเสื้อผ้าของเขาก็ขาดเหมือนกับลวดจิวซานก่อนหน้านี้ หลังจากวอหยูลอยตัวออกไป หลินเฟิงก็ยืนหอบอย่างหนัก เห็นได้ชัดว่าเขาต้องใช้พลังงานเป็นอย่างมาก พอหลินเฟิงเงยหน้าขึ้นมอง เขาก็เห็นว่าวอหยูยืนนิ่งราวกับท่อนไม้อยู่ตรงนั้น ไม่เป็นไรเลยงั้นหรือ หลินเฟิงไม่อยากจะเชื่อ ฮ่าฮ่า ต้องแก้ปัญหานี้ซะแล้ว นายดูถูกฉันเกินไป ในเวลานี้วอหยูเริ่มหัวเราะ เสียงหัวเราะของเขาน่ากลัวเป็นอย่างมาก อะไรนะ ไม่เป็นอะไรเลยงั้นหรือ เป็นไปได้ยังไง หลินเฟิงตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อกี้หมัดของเขากระแทกไปที่หน้าอกของวอหยู และยังมีรอยบุ๋มเข้าไปที่นั่น วอหยูพันตบไปที่รอยบุ๋มที่หน้าอกของเขา และพูดขึ้นว่า โอ้ใช่ มันมีความแข็งแกร่งและพลัง แถมยังเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ทรงพลัง ดีกว่าพลังระดับ4มาก ตอนนี้หลินเฟิงพันมองเห็นได้ชัดเจนแล้วว่า เสื้อที่บริเวณหน้าอกของวอหยู แม้ว่าจะถูกเผาด้วยกำปั้นไฟของเขา แต่หมัดของเขาก็ไม่ได้ทำร้ายเนื้อ หรือว่าผิวหนังของวอหยูเลย อะไรกัน ทำได้ดีที่สุดแค่นี้งั้นหรือ เอามันออกมาให้หมด ไม่อย่างนั้นแกจะไม่มีโอกาส วอหยูพันพูด และเลียไปที่ริมฝีปากของเขาด้วยท่าทางที่ดูแปลกๆ ทำไมกัน ฉันไม่เชื่อ รับไปอีก หลินเฟิงใช้หมัดเพลิงอีกครั้ง แต่คราวนี้หมัดเพลิงของเขาถูกวอหยูคว้าเอาไว้อย่างง่ายดาย จากนั้นวอหยูก็เตะสวนกลับมา หลินเฟิงถูกเตะกระเด็นออกไปไกล ก่อนที่เขาจะกลิ้งลงไปกับพื้น เซียวเฮยและผึ้งเพชฌฆาตเห็นว่าหลินเฟิงถูกโจมตี พวกมันปันเกิดอาการกระสับกระส่ายขึ้นมาทันที และค้างคาวผีเงาเลือดก็ฟาดเข้ามาตรงๆ เซียวเฮยบาดเจ็บสาหัส มันลุกขึ้นยืนแทบจะไม่ไหวแล้ว ส่วนผึ้งเพชฌฆาตก็ไม่ได้ดีไปกว่ากัน การป้องกันของมันแย่กว่าเซียวเฮย แต่เซียวเฮยก็รับและปกป้องการโจมตีส่วนใหญ่ให้กับมัน เอาละส่งสิ่งนั้นออกมา บางทีฉันอาจจะปล่อยแกไป ถ้าฉันมีความสุข วอหยูพันก้าวไปที่หลินเฟิงทีละก้าวพร้อมกับพูดขึ้นมา เอาละในเมื่อแกอยากได้ก็เอาไป จากนั้นหลินเฟิงก็นำผลไม้สีเขียวออกมาจากแหวนมิติ ผลไม้นี้หลินเฟิงสกัดขึ้นมาจากสถานีบำบัดขยะในวันนี้ มันยังไม่ได้ถูกใช้ และตอนนี้หลินเฟิงก็นำมันออกมา และต้องการจะใช้สิ่งนี้เป็นที่พึ่งสุดท้าย โอ้จริงหรือ ก็ได้ ผลไม้ของแกเอามาจากที่ไหน วอหยูพลันพบว่ามีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติ วอหยูตะลึงกับวิธีการของหลินเฟิงในการทำสิ่งต่างๆ เพราะเขามองเห็นได้ไม่ชัดเจน มันไม่ใช่แค่ผลไม้ในมือของหลินเฟิงที่ดึงดูดความสนใจของเขา แต่ทันใดนั้นก็มีผลไม้ปรากฏขึ้นในมือของเขา ซึ่งมันทำให้วอหยูแทบจะตกใจ ผลไม้นี้ออกมาได้ยังไง ทันใดนั้นวอหยูพลันถามออกไปอีกครั้ง ฮ่าฮ่าอยากรู้งั้นหรือ ไว้ฉันจะบอกที่หลัง จากนั้นหลินเฟิงก็เอาผลไม้สีเขียวใส่เข้าไปในปากของเขา นี่แกกำลังจะทำอะไร วอหยูพลันเอ่ยขึ้น และเขาก็เข้ามาถึงตัวของหลินเฟิง แต่วอหยูกลับพบว่ามันสายเกินไปเสียแล้ว และผลไม้ก็ถูกยัดใส่เข้าไปในปากของหลินเฟิงเรียบร้อย ผลไม้ที่เพิ่งยัดใส่เข้าไปในปากของเขา ไม่เหมือนกับผลไม้ธรรมดาที่จะต้องกัดและเคี้ยว แต่มันตรงเข้าไปยังเส้นเลือด และกระจายอยู่ในร่างกายของเขา ทันใดนั้นหลินเฟิงก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลังที่น่าเหลือเชื่อ มันเหมือนกับภูเขาไฟที่กำลังจะปะทุ ด้วยกระแสพลังที่อบอุ่นที่เพิ่มมากขึ้นนี้ หลินเฟิงรู้สึกราวกับว่าเขากำลังจะแบกรับมันด้วยความเจ็บปวด และเขาก็รู้สึกว่าเขากำลังจะตาย หลินเฟิงต้องกำจัดพลังนี้ออกไปโดยเร็วที่สุด มิฉะนั้นเขาจะพ่นพลังนี้ออกมาเสียก่อนที่เขาจะได้ฆ่าวอหยู มาเลย หมัดเพลิง ครั้งนี้มันแตกต่างออกไปจากครั้งก่อนโดยสิ้นเชิง บอกได้ว่าพลังในเวลานี้มันมีขนาดหลายเท่ามากกว่าครั้งก่อนหน้านี้ และแม้แต่วอหยูก็ยังรู้สึกกลัว เมื่อหลินเฟิงระเบิดพลังออกมาพร้อมกับพละกำลังทั้งหมดของเขา ไม่นะ วอหยูพลันค้นพบว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติ แต่ว่ามันก็สายเกินไปเสียแล้วที่เขาจะหนี หมัดขวาของหลินเฟิงพลันกระหน่ำไปที่วอหยู